สวัสดีครับ ผมโค้ชอิฐนะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่าอาจารย์อิฐ ศิษย์ต่ายนะครับ ก็วันนี้ก็มีเทคนิคนะฮะสำหรับเพื่อนๆชาวนักสนุกเกอร์ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เล่นมานานแล้ว หรือว่ากำลังเริ่มเล่นนะครับ ก็ จะเป็นประโยชน์และความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาให้นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะ ให้เห็นนะครับว่า ผมจะแทงน้ำเงิน ตบน้ำเงินนะครับ เพื่อให้ขาวลอดในช่องต่างๆนะครับ ระหว่างเหลืองน้ำตาลเขียวนะครับ และกลับลงไปเพื่อจะเข้าเบรกนะฮะในลูกแดงต่อ ก็เพราะว่าในหลายๆท่านเนี่ยที่ว่าตรงเนี้ยก็คือตั้งใจแทงที่เพื่อให้ลอดช่องแต่ก็ เตะเหลืองเตะน้ำตาลหรือเตะเขียว บางท่านเนี่ยอาจจะลอดช่องไปแต่ว่า น้ำหนักไม่ได้ หรือบางท่านอาจจะคิดแค่ว่าลอดไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะก็คือวันนี้จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นำมาให้แล้วก็ลองไปทำกันดูว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมกันนะครับ สำหรับ เทคนิคแรกนะครับก็คือผมจะแทงน้ำเงินขาวที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเหลี่ยมที่จะแทงน้ำเงินโดยประมาณคือเหลี่ยมหนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งส่วนสองสังเกตว่าก็คือชมพูเนี่ยเล่นไม่ได้นะฮะณตอนนี้เราจะต้องแทงน้ำเงินสถานเดียว เบื้องต้นนะฮะ ผมจะแทงขาวลอดระหว่างเหลืองกับน้ำตาลนะครับ เข้าหนึ่งชิ่ง สองชิ่งแล้ววิ่งมาอยู่ในโซนเข้าเบรกแดงลูกที่โดดออกมาตรงนี้นะครับ ก็สำหรับการแทงในช็อตนี้ เราจะต้องแทงไปคือจะมี side ช่วยนะครับถามว่า side คือเท่าไหร่ ตรงนี้ใช้ไปที่ ซี เก้า อ่าบางคนอาจจะงง C center C ก็คืออยู่กลางขาว ซี เก้า ก็คือพูดง่ายๆว่ากระเถิบไปทางด้านซ้ายหรือว่าเรียกว่า side ก้อยครับจากตัวตรงกลางขาวนะครับหนึ่งหัวคิว ถัดไปที่ทางเก้านาฬิกานะครับแต่แค่หนึ่งหัวคิวนะครับเราจะเรียกว่า ซี เก้า อ่ะนะครับ ก็คือจะอยู่ในโซนที่ได้เข้าเบรกแดงนะครับก็อาจจะมีแรงไปหรือเบาไปนะครับแต่เดี๋ยวก็ลองไปฝึกซ้อมกันดูนะครับ ครับเมื่อกี้ก็ได้ดูแบบที่หนึ่งไปแล้วนะครับอันนี้คือแบบที่สองนะฮะแบบที่สองที่จะแทงให้ดูก็คือ เราจะแทงเนี่ยใช้ชิ่งเยอะขึ้นเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแบบ ควบคุมน้ำหนักไม่ดีเราจะต้องใช้ชิ่งช่วยเพื่อให้ขาวเนี่ยซับแรงมากขึ้น ก็คือสามารถออกคิวได้มีพลังมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับก็คือจะลอดช่องเดิมก็คือระหว่างเหลืองกับน้ำตาลนะครับเข้าชิ่งนี้เป็นชิ่งที่หนึ่ง ชิ่งที่สอง วิ่งจากชิ่งที่สองนะครับมาผ่านตรงนี้นะครับเป็นชิ่งที่สาม สี่และเขาจะออกมาอยู่ในโซนที่ได้กินแดงนะครับหรือได้เข้าเบรกแดงต่อนั่นเอง อ่ะมาดูกันนะครับ ลูกนี้แทงไปที่เก้านาฬิกาเลยนะครับสำหรับแบบที่สองนะครับเพราะแบบที่หนึ่งเนี่ยเราแทง ซี เก้า ก็คือ C side ไปที่เก้า หนึ่งหัวคิว อันนี้เราจะมาเป็นเก้านาฬิกาเลยนะครับ นะครับประมาณนี้นะฮะที่ เราได้เข้าเบรกต่อนะครับบางท่านที่แทงไปแล้วอาจจะมีเบาบ้างแรงบ้างนะฮะแต่ถ้าเราสามารถ control ขาวให้อยู่ในโซนนี้ได้เราก็จะได้เข้าเบรกต่อนะครับอ่าใน เป็นไงบ้างครับสำหรับสองแบบที่ผมให้ลองไปทำดูก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมด้วยว่า มันก็จะมีเรื่องของว่าผ้าวิ่งมากวิ่งน้อยก็แล้วแต่สถานที่นะครับแล้วแต่ผ้าว่าใช้ตัวไหนแล้วก็ชิ่งยานมากยานน้อยทั้งนี้ทั้งนั้นลองไปซ้อมกันดูนะครับรับรองว่า จะสามารถเข้าใจทางขาวได้ง่ายขึ้นนะครับ